ร FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุขเกษมศานต์ ชุมทางกลอนสะท้อนธรรม เพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นะมามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับ มิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมครับ พบกันวันนี้ ปีที่ 10 ครั้งที่ 211 ชุมทางกลอนพุทธศักราช 2568 เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของ ท.วชิระโสภณ ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับใหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรม ท.วชิระโสภณ ศูนย์นักกลอนนครราชสีมา อาสมลายไม้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของพระครูกิตติวุฒิคุณ ชื่อ กันไว้ก่อนดีกว่าตามแก้ภายหลัง กาพย์สมาสสมานฉันท์ บัญญัติพระธรรมวินัย มุ่งใช้เพื่อการประวิง ปกป้องภิกษุพ้นสิ่งปาราชิก หรือเพื่อบ่ให้ใฝ่หา สังฆาทิเสสนั้นอีก บ่ต้องถึงขั้นลงนิคหกรรม แม้นว่ารู้จักตรองตรึก ระลึกถึงหลักพระธรรม ประดุจมีเครื่องชักนำ พ้นเพศภัย ธรรมซึ่งกำหนดดีแล้ว คือแนวทางสิวิไล นักปราชญ์มักมุ่งตรงไป หนทางนั้น บ่คิดแวะลงข้างทางเหมือนอย่างผู้ซึ่งโมหัน ที่สุดล้วนแต่จาบัน แทบมวยมอน ศีลสมาธิปัญญา เหมือนอาวุธปราบนิวรณ์ ตัดกรรมนำให้เดือดร้อนอย่างสิ้นเชิง แม้แต่ตัวโลภโกรธหลง ก็คงเตลิดเปิดเปิง บอกกล้ากำแหงรื่นเริง อีกต่อไป ศาสดาเอกของโลก ปาโมกนำทางไสว สว่างเหนือกว่าแสงในจักรวาล คงบ่หลอกให้งมงาย หรือเสียหายไร้แก่นสาร มีเพียงจำพวกชนพาล มักโต้แย้ง ผู้มีปฏิปทา สัมมาทิฏฐิเปลี่ยนแปลง สมมารมีสำแดงธรรมคุณ จากกันไว้ก่อนดีกว่าตามแก้ภายหลัง กาบสมาดสมานฉันท์ผลงานของท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธ วัดวังอ่างชัยบาดาลลพบุรีครับ รับฟังผลงานของอาจารย์กฤษชื่อทหารไทย ทหารไทย องอาจ เก่งกาจนัก ร่วมปักหลักสู้สงครามอยู่สามฝ่าย สู้เขมรผู้ก่อกรรมทำวุ่นวาย ยิงคนดีตกตายไปหลายคน สู้กับฝ่ายรัฐบาลงานไส้ศึก ไร้สำนึกวิปริตจิตสับสน คอยห้ามโน้นห้ามนี่ นี้ชอบกล ชอบดิ้นรนหวังให้ไทยเราแพ้ สู้กับพรรคฝ่ายค้านงานอีเดียด สร้างคำเสียดสีเป็นบาง ช่างตอแหล ตัดกำลังหวังให้ไทยอ่อนแอ เผยธาตุแท้ว่าเป็นใคร ชาติไหนกัน มีแต่ประชาชนคนมือเปล่า ที่คอยเฝ้าปลอบใจมิไหวหวั่น พระสยามเทวาธิราชปราสาทพลัน ที่มุ่งมั่นช่วยทหารปกบ้านเมือง จากผลงานชื่อทหารไทยของอาจารย์กฤษครับ ภาษาไทยไม่พิทักษ์ ภาษาที่รักจะกลายพันธุ์ คำขวัญของทายาทเพชรงาม ความวิบัติวินาศของชาติ เริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติ คำขวัญของพลเรือตรีทองย้อย แสงสินชัย อนุรักษ์ภาษาของชาติ ไม่เป็นทาสภาษาของใคร คำขวัญของอาจารย์นาถ กิตติวรรณกร พุทธคุณคือทางสร้างความดี สามัคคีคือทางสร้างชาติไทย คำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชา ปีพุทธศักราช 2553 ของดุสิต คร่ำสุข ภาษาไทยคือหัวใจของชาติ คำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทย ของร้อยตำรวจโทเอกชัย เพียงใจวงศ์ ท่านกำลังฟังกำลังชมชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา นจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 21 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณ พบกับรายการชุมทางกลอน รายการเพื่อคนไทย เพื่อคนรักภาษาไทย เพื่อคนที่จะส่งต่อ กาบ กลอน โคลง ฉันท์ กวีวจนะ ไปสู่เยาวชนของชาติ มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับ กาบ กลอน โคลง ฉันท์ วรรณศิลป์วรรณกรรมนั้น เป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดิน เป็นลมหายใจของแผ่นดิน ถนอม อัครเสนีกล่าวไว้ในบทกวีชื่อหัวใจเมือง ความตอนหนึ่งว่า เมืองใดไม่มีกวีแก้ว เมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม เมืองใดไร้นารีงาม เมืองนั้นสิ้นความภูมิใจ เมืองใดไม่มีกวีแก้ว เมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม น่าภูมิใจครับที่ประเทศไทยของเรา ท่านสุนทรภู่ได้รับยกย่องเชิดชูให้เป็นกวีเอกของโลก ก็ได้แต่หวังว่าจะมีคนไทยคนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า ได้เป็นกวีเอกของโลกบ้างครับ รับฟังผลงานของช้าไปต๋อย ชื่อผลงานกับดัก เรียนก็ดี ราวีเด่น เน้นกำลัง 2 คะแนนชีวิตพังยังบอกไหว เอาอีกแล้วไม่แคล้วบอกที่ทำไป ตามสไตล์ในรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ชีวิตครูน่าอดสูดูเอาเถิด เรื่องที่เกิดเปิดความจริงอิงหลักฐาน การศึกษาแม้นมาอยู่หมู่คนพาล สืบสันดานว่านวงคงติดตัว ไม้เรียวเอยเคยใช่สร้างร่างของคน มีตัวตนบนสังคมบ่มไปทั่ว ปัจจุบันผันเปลี่ยนเนียนเมามัว เห็นความชั่วสลัวลับกลับเป็นดี ผู้ปกครองตรองไม่เป็นเน้นเสริมส่ง พาลูกหลงลงวังวนบนศักดิ์ศรี ให้ทรัพย์สินกินอยู่ดูเหมือนดี แต่ชีวีบนวิถีนี้อ่อนแอ จากผลงานชื่อกับดักของช้าไปต๋อย ประชาสัมพันธ์ข่าวหนังสือ ท่านอาจารย์นาถ กิตติวรรณกร ท่านแจ้งมาว่าขณะนี้ได้จัดพิมพ์ครบชุดแล้ว ประกอบด้วยคู่มือเขียนกลอน ใครก็เขียนกลอนได้ถ้าใจรัก คู่มือหาคำคล้องจอง เรียงร้อยถ้อยสัมผัส และวรรณกรรมรางวัลดีเด่น ชื่ออุดมการณ์ของเด็กบ้านป่า ชุดละ 200 บาท รวมค่าส่ง มิตรรักญาติกวีท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อโทรไปที่หมายเลขของท่านอาจารย์นาถ หมายเลข 086 368 0690 086 368 0690 ครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็ม ก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมาน เพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้ วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาด อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ร่วมซื้ออิฐ หิน ปูน ทราย กองบุญละ 1,500 บาท ได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัย ผู้ป่วยระยะท้าย หนึ่งเครื่อง บริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 066 864 0893 ทวนซ้ำ บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 066 864 0893 ชื่อบัญชี วัดป่าโนนสะอาด โทรศัพท์ 083 125 6375 โทร 083 125 6375
รับฟังผลงานของว่าที่ร้อยตรีพิทักษ์ บุญญโอภาส ชื่อข่าวร้ายในห้องเรียน ข่าวฮิตศิษย์ต่อยครูหดหู่ยิ่ง ในโลกแห่งความจริงสิ่งสับสน ได้คะแนนไม่เท่าดังใจตน เป็นเหตุผลแห่งกรรมทำร้ายครู ผลสอบวิชาคณิตศาสตร์ เต็ม 20 ตนพลาด พานหดหู่ ได้ 18 ไม่ได้ ดังใจตู่ ข่าวอดสูผู้หญิงยิ่งอับอาย เพราะผลสัมฤทธิ์ ผิดคิดคะแนน ควรปรับแผนวัดผลค้นความหมาย เป็นคนดีมีน้ำใจไม่งมงาย พร้อมมีธรรมนำใจกายให้เต็มคน จาก ข่าวร้ายในห้องเรียนของว่าที่ร้อยตรีพิทักษ์บุญยโอภาสจังหวัดกำแพงเพชรครับ รับฟังผลงานของเกษมสันทองชื่อวางอัตตา คติธรรมคำคมบ่มชีวิต พจน์ภาษิตสอนใจ ในทุกหน จงกล้าแกร่งแข็งขืนหยัดยืนตน เป็นมงคลแห่งชีวี มีเจริญ ตัวอัตตามีเพียงแต่แค่อาศัย ของหทัยงามวิลาสมิขาดเขิน ตัวสมมุติยุดอยู่ไปใช่หลงเพลิน เถิดจงเดินตามมรรคสู่หลักชัย แต่ไม่ควรจะลุ่มหลงคงปราบลื่น อย่าเลือนลืมสิ่งดีงามตามเงื่อนไข เกิดมาเพื่อเสียสละประจำใจ อัตตาใหญ่น้อยนั้นพลันปล่อยวาง จากวางอัตตาของเกษมสันทองครับ นะมามิ ขอบพระคุณพระคุณท่านสุปอกวี พระคุณท่านกำมะหยี่สีทอง พระคุณท่านทายาทเพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดี พระคุณท่านศิวา สัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระครูสุวิชาญชโยดม สมควร สัพปัญโญ วัดชะอม หนองระเวียง เมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดม พระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราชญ์ วัดป่าโนนสะอาด ท่าเยี่ยม โชคชัย นครราชสีมา พระคุณท่านพระครูกิตติวุฒิคุณ ณรงค์ กิตติวุฒโธ พระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการ สิทธิชัย กิตติญาโณ นะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพร ตรีนิคม คุณพี่อุดม มาเทศ คุณพี่กาญจนา ชูตรัตน์ ท่านสุปอกวี ท่านพระครูสุวิชาญชโยดม ด้วยนะครับ ที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่ให้กำลังใจ ติดตามรับฟังรับชมรายการชุมทางกลอน และกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอน ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับ รับฟังบทกวีผลงานของปริญญา อินอุดม วันแม่ปี 2568 ปีนี้ลูกงานบีบรีบเต็มที่ แม่ 100 ปี สูงวัยมิไขสือ อาสาเฝ้าร้านค้า ใช่หารือ นั่งตาปรือนอนเฝ้าเท่าเท่ากัน ถ้าเมื่อยเริ่มเล่นงานจากการนั่ง ก็เอนหลังลงนอนพอผ่อนผัน ไม่ส่งหน้าที่คืนยังยืนยัน เฝ้าทุกวันไม่ท้อ ไม่ขอลา การรับเหมาเฝ้าร้านงานที่ชอบ บางครั้งหอบเพราะมิยั้งกำลังขา แม้มิได้ตั้งใจเดินไปมา แต่บางครากิจกรรมเอื้ออำนวย ความแข็งแรงแห้งหดลดลงมาก แม้จะอยากทำงานเฝ้าร้านช่วย ลูกยอมแพ้แม่เสมอ จำเอออวย อะลุ่มอล่วยให้หยิบจับเพียงรับเงิน คิดคำนวณถ้วนที ไม่มีพลาด ความสามารถเชี่ยวชาญมานานเนิ่น ของที่ขายไม่มาก มิยากเกิน ความเพลิดเพลินทำวันให้สั้นลง เกิดความภาคภูมิใจในบทบาท ที่สามารถแต่งเติมและเสริมส่ง ให้วิถีชีวันลูกมั่นคง สมประสงค์ที่แม่เอี่ยวด้วยเรี่ยวแรง จากผลงานชื่อวันแม่ปี 2568 ของปริญญา อินอุดม จังหวัดอุดรธานีครับ ปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อมของหนึ่ง นิธิการครับ อิ่มเอมโสตทิพย์ศรีกวีศิลป์ อิ่มเอมจินจิตจิบรสทิพย์ถ้อย อิ่มเอมใจแจ่มล้ำธรรมเลิศลอย อิ่มเอมร้อยกลองนุ่ม ชุมทางกลอน เก็บรสรื่นชื่นใจ ไปหลับฝัน สุขกับวรรณลักษณ์ยามพักผ่อน ส่งมวลมิตรนิทราอย่าอาวรณ์ กล่อมให้นอนสุขสันต์หลับฝันดี กล่อมโดยหนึ่งนิธิการ โรงเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณ กรุงเทพมหานครครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ ชูรัตน์ ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณ ดอกเตอร์ประพันธ์ นึกกระโทก คุณปวีณา คองขุนทด ผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลก และผมดุสิต คร่ำสุข สวัสดีครับ